มารู้จักกับฝ่ายบอกรักกันก่อนครับ คุณเตเต้อายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวสงขลาแต่กำเนิด ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปีที่ สอง คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คุณเตเต้เป็นคนร่าเริง ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา มีความสามารถในด้านการพูดท่านเป็นพิธีกรมหาวิทยาลัยมาแล้วหลายงาน คุณเตเต้เคยพบกับฝ่ายถูกบอกรักมาหลายครั้ง เพราะเคยเรียนมัธยมมาด้วยกัน และพรหมลิขิตก็ได้นำพาให้เขามาพบกันในรั้วมหาวิทยาลัยอีกแหม่วันนี้คุณเตเต้รวบรวมความกล้าเดินทางขึ้นขบวนรถไฟรักมาเพื่อขอความรักจากคุณจ๊อบฝ่ายถูกบอกรักของเราในวันนี้ครับ คุณจ๊อบเป็นรุ่นน้องร่วมคณะสถาบันเดียวกันกับคุณเตเต้ มีดีกรีเป็นถึงเดือนคณะ โอ้โหหล่อสุดยอดทำให้มีสาวเล็กสาวใหญ่สาวไม่จริงหญิงไม่แท้มันหลงกันอย่างมากมาย ยิ่งคุณจ๊อบเองมีหน้าตาที่น่ารักปนความเขินอาย ยิ่งทำให้คนรอบข้างหัวใจละลายไปตามๆกัน และที่สำคัญคุณจ๊อบเองก็บอกว่าตอนนี้ต้องการคนรักซะด้วย วันนี้คุณเตเต้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณจ๊อบ พรหมลิขิตจะทำให้คุณเตเต้สมหวังได้หรือไม่ ต้องเอาใจช่วยขบวนรถไฟรักขบวนนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ช่วงรถไฟรักสนับสนุนโดยน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้ครับ วันนี้ฝ่ายถูกบอกรักอยู่ข้างลุงพันธ์แล้วนะครับ ชื่อว่าน้องจ๊อบ
ครับผม
ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าโอ้โหเป็นไงฮะทางบ้านเห็นนี่แบบหน้าตาเรียกว่าสูสีพิธีกรเลยนะครับ กินกันไม่ลงเลยนะฮะ ตอนนี้เรียนอยู่ใช่ไหมครับผม
ครับผม
ปีไหนแล้วครับ
ชั้นปีหนึ่งครับคณะวารสารครับ
ปีที่หนึ่งโอ้นี่ปีหนึ่งเลยเหรอครับ
ครับ
ไปเห็นบอกว่าเป็นไปประกวด ดาวเดือนอะไรในมหาลัยเขาจะมีปีหนึ่งเวลาเข้ามานี่มีเฟรชชี่ไหมฮะคือน้องที่เข้าใหม่
ใช่ครับ
มีประกวดด้วย
ครับ
แล้วจ๊อบประกวดไหมครับ
อ๋อได้เดือนคณะครับ
ได้เป็นเดือนของคณะนะครับผมก็ได้อยู่ประมาณสามสิบวันนะฮะหนึ่งเดือนพอดีเลย อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเดือนเนี่ย ผู้หญิงจะเป็นนะฮะดาว
ใช่ครับ
เป็นเดือนผู้ชายเนี่ย มีดาวมาล้อมเดือนเยอะไหมฮะ
เป็นประมาณเอ่อ
นับไม่ถ้วน
ผู้หญิงข้ามเพศอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้มีคนที่แบบข้ามไปอีกเพศหนึ่งมาชอบก็มีเหมือนกันเหรอฮะ
ใช่ <laughs> เยอะครับเยอะ
เยอะเลยฮะ
เยอะ
แล้วผู้หญิงล่ะครับ ผู้หญิงมีมาชอบบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างมั้ง
พอมีบ้างเยอะไหมฮะสักสัก
ครับ คงไม่เยอะมากครับ
ไม่เยอะมาก พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวจะมีคนหนึ่งคนนะครับ เข้ามาพร้อมกับรถไฟรักของเราขบวนนี้เขามีเวลาแค่หกสิบวินาทีหรือหนึ่งทีในการบอกรักในการบอกสิ่งต่างๆที่เขาประทับใจคุณจ๊อบนะฮะ
ครับผม
คุณจ๊อบก็ดูแล้วก็พิจารณาจากนั้นก็ตัดสินใจว่าจะ say yes หรือ say no นะครับถ้า say yes รถไฟจะมาจอดตรงนี้แล้วเขาจะมายืนเคียงข้างคุณจ๊อบ
โอเค
ถ้า say no รถไฟขบวนนี้ก็จะสลับรางครับเปลี่ยนออกลงทะเลไปเลย นะครับแล้วแต่ว่าจ๊อบจะเลือก say yes หรือ say no พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
รถไฟรักขบวนนี้ถ้าพร้อมแล้ว ออกเดินทางได้ครับ
จ้าดาสวัสดีค่ะ แก ฉันก็ไม่รู้นะ เราก็คนมีตำแหน่งเหมือนกันแกก็เป็นเดือนคณะฉันก็เป็นดาวเทียมเราก็แบบ ก็มีตำแหน่งก็ก็เป็นแฟนกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นจะยากเลยที่จริงฉันก็แอบชอบมาตั้งนานแล้วแหละพอมามาถึงเวลาที่แบบอยู่คณะอะไรอย่างเงี้ยแกแกเป็นแกซิ่วมาใช่ไหมหนึ่งปีแกเป็นน้องฉันแต่ว่าแกเป็นคนดีมากฉันไม่เคยแบบดูดูแกที่ภายนอกก็แบบเฮ้ยหล่ออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเห็นไหมวะเขาเห็นไหมฉันไม่เคยเห็นที่แบบหล่อที่ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆฉันก็เป็นคนสวยที่แบบเออแกก็โอเคนะสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่มีคือฉันมีลูกด้วยไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าแกแบบชอบคนคุยง่ายมีเหตุผลฉันก็หนึ่งในนั้นนะจริงๆฉันก็มีความสุขโอ้ฉันขอเป็นแฟนเป็นที่เป็นตุ๊ดคนแรกของเธอได้ไหมอะไรอย่างนี้นะโอเคไหมอ่ะ เธอต้องรักฉันนะขวัญจังเลยอ่ะตายแล้ว
เออคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนหาดใหญ่ค่ะ
คนหาดใหญ่นะครับ
คนหาดใหญ่ค่ะ
เออส่งส่งภาษาจีบเลยครับส่งภาษาจีบเลย
ไม่รู้จะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะเขาพูดภาษาใต้ไม่ได้คนนี้
ลองดูลองดู
รักมากมากเลยนี้รู้มะ โกนะ ขอจังเลย
โอ้มาขนาดนี้ไม่ต้องเขินแล้วล่ะครับ
โอ้นะ
สุดท้ายครับสิบวิสุดท้ายอยากพูดอะไรกับเขาครับเชิญครับ
ก็ถึงแม้แบบมันจะมีความเป็นไปไม่ได้เยอะซึ่งก็แอบคิดผลไปแล้วเป็นยังไงแต่ว่าฉันว่าขอบคุณรายการนี้ที่ได้เป็นเป็นสื่อหนึ่งเราสิ่งหนึ่งคือเราไม่ได้บอกรักกันทุกวัน เออฉันรักแกอะไรอย่างเงี้ยฉันรักแกนะ บ้า ทำไม่ได้อ่ะ
ทำไปแล้ว
อ๋อเหรอ
หมดเวลาครับเอาละครับหกสิบวินาทีหมดลงอย่างรวดเร็วนะครับพร้อมกับความตื่นตระหนกตกใจของคนทางบ้านด้วยนะครับน้องจ๊อบ จับคันโยกครับ แหมทางบ้านนี่คงทายกันอย่างเดียวแล้วครับว่าคงโนอย่างเดียวนะฮะแต่หารู้ไหมครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้อยู่ที่มือของน้องจ๊อบซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าพร้อมแล้ว จะ say yes หรือ say no ตัดสินใจครับ
นะฮะ
เขาจะ say yes หรือ say no ดูแล้ว
หนูว่า say no อ่ะ
ฮะ
โอ้ยแรง
เพราะว่า
say no เลยฮะ
เพราะว่า
ผู้ชายแท้ชอบ
ผู้ชายแท้โอ้ใช่
เอาอย่าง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 คุณอย่างเงี้ยคุณมดดำเข้ามาขอความรักคุณอย่างเงี้ย ยังไงครับยังไงครับ
Say no ครับ
Say no
ต้องต้อง no เหมือนกัน
ครับผม
นะเขามาขอความรักคุณมดดำมาขอ no ไม่ไหว
มันก็เราเป็นผู้ชายอะพี่
เราตอบแทนเขาหรือเปล่าเราตอบแทนเขาหรือเปล่าแต่เขาอยู่คณะเดียวกันด้วยนะแล้วแบบว่ามันน่าจะอายๆนะ
เขาเป็นเดือนเนี่ยค่ะเขาน่าจะแบบว่ามีผู้หญิงสวยๆเข้ามาเจอเขาตั้งเยอะน่าจะดีอย่างเงี้ย
พี่ยอดพี่ยอดพี่ยอดจะทำหน้าแบบนั้นต้องตอบแล้วล่ะ
ผมว่าจริงๆความรักแบบนี้เกิดขึ้นได้
นั่น
เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้
ฮะ
คือแต่แต่ แต่จังหวะของวินาทีนี้ต่างหากที่ทำให้ผมเชื่อว่า say no
บังคับบังคับให้ say no เอาล่ะไม่รู้จะ yes หรือ no แต่คำตอบเดียวนั่นก็คือ say
no
no
no นะ no นะครับถ้าหากว่าเขา say yes ขึ้นมานี่ ลงลุกรับทันทีเลยโอเคนะครับถ้างั้นไปดูนะครับว่าเขาจะ say yes หรือว่า
say no
ถ้าพร้อมแล้ว จะ say yes หรือ say no ถ้าพร้อมแล้ว ตัดสินใจครับ Yes ครับ
ไม่น่าเป็นไปได้
เออ ก็เพราะอย่างนี้จิ๊บถึงมีแฟนเป็นทอมนี่ไง ก็เพราะอย่างนี้แหละ
เหมือนพี่ยอดบอกไงคนเราความรักมันเกิดขึ้นได้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้
ลึกๆนี่เขาอาจจะยอมรับ
แต่สถานการณ์มันไม่เอื้อใช่ไหมพี่ยอดตอนแรกคิดว่าแบบโอ้ยข้อนี้ง่าย
อืม
เออ
เราอยากฟังเหตุผลใช่ไหมครับ
อยากฟังอยากฟัง
เพราะฉะนั้นไปฟังเหตุผลเขาว่าทำไมถึงตอบ say yes ครับนั่นน่ะดิ
แม่ต้องบอกว่าหักปากกาเซียนเลยนะครับวันนี้ น้องอะไรนะครับ
เต้เต้ค่ะ
น้องเตเต้นะครับ ปกติก็เรียนอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าครับ คณะเดียวกันไหมฮะ
คณะเดียวกันค่ะ
ถามก่อนถามน้องจ๊อบก่อนทำไมถึงตัดสินใจ say yes
ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าขอเป็นแฟนที่เป็นกระเทยคนแรก
เราก็เลยอยากลองดูเหรอฮะ หมายถึงว่าอยากลองลองหลักลองคบกันดูหรือเปล่าหรือไงครับจ๊อบ
ที่ที่รู้จักกันมา
ครับ
ก็อาจจะไม่นานมากแต่ว่า คือเขาก็เป็นคนทำงานคนหนึ่งเป็นคนมีมีเหตุผลคนหนึ่ง
ครับผม
ก็อยากเป็นเพื่อนที่น่ารัก
โอ้ my god ตาจะไหลอ่ะ
หรอหมายถึงเขากำลังจะบอกว่าที่เขาจะ say yes วันนี้ไม่ได้ว่าเขาจะอยู่กินกับเรา
อ๋อเหรอ
แต่หมายถึงตอบรับความสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆที่เตเต้มีให้จ๊อบเออใช่ไหมครับผมเอออ้าวเตเต้อยากบอกอะไรจ๊อบไหมวันนี้เขา say yes
ก็ดีใจค่ะ
แล้วก็
ปกติไม่ค่อยจุกจิกกับผู้ชาย
อืมเหรอ
ดีใจอ่ะคือไม่นึกว่าแบบจะมา
เป็นไงครับพอเขาฟังเขาพูดฟังเขาแสดงออกต่างๆถึงความรู้สึกที่ดีต่อเรารู้สึกไงครับ
รู้สึกดีดีมากครับเพราะว่า เขาเป็นคน ตั้งแต่เข้าเข้ามหาลัยมาคือสนิทกับเขาเป็นคนหนึ่ง
เป็นเพื่อนที่เราสนิทมากคนหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
เอาแสดงความรักต่อกันหน่อยเพื่อนกับเพื่อนอ่ะแสดงความรักต่อกันหน่อย
อ๋อ
วันนี้รถไฟรักของเรา say yes ครับ น่ารักแบบคู่นี้นะครับก็รับเลยครับบัตรล่องเรือรับประทานอาหารค่ำจากเรือแกรนด์เพิร์ลนะครับแล้วก็บัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลกครับ บอกก่อนนะครับน้องๆหนูดูทางบ้านจริงๆแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็แม้แม้ว่าจะแตกต่างทางความรู้สึกความนึกคิดที่เป็นเพศต่างๆเนี่ยแต่ว่าเราเราจะมองในเรื่องของความรักความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้ววันนี้เขาก็ได้มาแสดงออกครับวันนี้รถไฟรักต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ ลาไปก่อนครับรถไฟรักครับ